ครับพี่น้องครับ มื้อนี้มาหาเห็ดครับพี่น้อง คุณบ่าวบอยครับ
สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีครับ
ยายไพ่ครับ
จ้า สวัสดีจ้า เขามาหาเห็ด
มาหาเห็ดครับผมพี่น้องครับ เขาดง มื้อนี้ดงที่สามพี่น้อง ดงที่สาม
เห็ดกะสิวายแล้วล่ะครับ ครับผม บานแล้วครับพี่น้อง
เบิดแล้ว วายแล้ว
เดี๋ยวฝากติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์นี่เด้อ ฝากความฮักความแพงไว้นำพี่นำน้องนี่ครับ มื้อนี้บ่าวบอย แดนดินถิ่นอีสาน แล้วก็พี่ห้อยดินถิ่นอีสาน พร้อมคุณยายไพ่เสือมากระแรงขาดนะครับ
จ้า
พากันชวนกันมาเลาะดงคือเก่านะครับผม
ที่ว่าติดตามชมนั่น
ครับ
ครับ รับชมคลิปเราก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้ กดกระดิ่งไว้ในนั้นด้วยครับผม
ครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณครับ มาครับ วันนี้ครับผมพี่น้อง เข้าดง เข้าดงนำกันครับ เข้าดงหาเห็ดนำกันครับผม บ่รู้ว่าสิมีบ่หรอกครับผมพี่น้อง สิได้พอถ้วยบ่ครับผมพี่น้องมื้อนี้ เดี๋ยวมาติดตามมาลุ้นนำกันครับผม หยิบเลยแม่ โอ้ ครับ
มาดิน มาดิน มาดิน
พี่น้อง งามเลยครับ ครับพี่น้องผม เอาขึ้นให้พี่น้องบ้างเนี่ย
มันเคลียร์พี่น้องเอ้ย แตกเบิด
เก็บเลยแม่จ๋า คุณครับ ดอกนึงพี่น้อง
เดี๋ยวคุณแม่ไปกับตาก่อน โอ้ย แตกเบิดพี่น้องเอ้ย
ครับ
มันเคลียร์ถืก
ได้
ไหม
งามครับ มาเบิ่งนำกันนี่ครับผม งามเลยครับผม นะครับ ขาบักใหญ่น้องพี่น้องผม เออ ดอกนี้พี่น้อง ครับ ดอกนี้ครับ มาเลยครับผมพี่น้อง พี่น้องผม นี่ ดอกงามครับพี่น้อง ขอบคุณนะครับ เบิ่งขาพี่น้องผม ขาแบบยาวเลยครับ งามพี่น้อง มื้อนี้สิได้เห็ดพอแกงบ่เนาะพี่น้องเอ้ย โอ้ ขอบคุณครับ โอ้
โอ้ เดี๋ยวคำผ่า โอ้ หัวแผะ หาเป็นไง อึดบ่พี่น้องว่า มันบ่ทันเกิด
มันอึดครับ มันอึด มื้อนี้
ลงนี่บ่ทันเกิด
พี่น้อง ตาใจใช่ สิได้แกงผู้ละถ้วยบ่เนาะพี่น้องเอ้ย เห็ดข้าวแป้งพี่น้อง นี่ครับผมพี่น้อง เห็ดนางแหล่ครับ ดอกหนึ่งพี่น้องผม บ่าวบอยเคลียร์ออกเมื่อกี้ครับพี่น้อง นางแหล่ครับ อยากเฒ่าเนี่ยแหละพี่น้อง ครับผม
เห็ดอิหยัง เห็ดกอมั้ง นั่นดิ
นางแหล่
เขาเก็บไปอยู่
เบิ่งกันนี้ครับพี่น้องครับ
ค่อยๆ เคลียร์ไป
ครับผมพี่น้อง อีกดอกหนึ่งครับ นี่ดอกงามๆ ครับพี่น้อง ดอกนึงครับผม โอ้ ดอกนี้เน่าพี่น้อง ตั้งเกียงได้อยู่พี่น้องผม ปึ๊บ โอ้ เห็ดเฒ่าเลยพี่น้อง เห็ดเฒ่าแล้ว พี่น้องครับ เห็ดผึ้งครับ
เพิ่นคม
โอ้ สุดยอดเลย แม่ปาดหน่อย งามเลยครับผมพี่น้อง
สองดอก
เดี๋ยวเบิ่งกันครับ นี่พี่น้อง จุ่มหนึ่งครับ จุ่มหนึ่ง
โอ้ มามันได้ก็ได้มันกันอยู่คนละดอก สองดอก
แม่ระเบิงนี่ ก็จังเห็ดอันนั้นเถอะละ นี่พี่น้อง ดอกงามเลย เอาแม่ สองดอกครับ สองดอกนะครับ
เด็ดขาก่อน
คุณยายปาดขาครับ เดี๋ยวเบิ่งนำกันครับผมพี่น้อง ต้องสิกุมเอามีดก่อน หนึ่งอัน หนึ่งพี่น้อง ไปอีกจุ่มหนึ่งแล้วครับผม
ความหน้าความหลังจังสิที่ละจังว่านี่
โอ้ จุ่มที่สองแล้วครับ นี่ครับ โอ้ กำลังงามเลย แม่ปาดขา แม่ปาดขา
นี่ นั่น
โอ้
สี่ดอกห้าดอกคนนี้หน่อย
งามครับ สามดอกสี่ดอก
ไอ้เบิ้งสิปาดขา
อ่ะ แม่ปาดไปเลย แซ่บแซ่บพี่น้อง บ่ได้ว่าออหรอกครับ
เห็ดอันนี้แซ่บอยู่ มันแกงดี
ข้อยบ่เคยกินแซ่บปานนี้เด้อพี่น้อง เห็ดยูคาเนี่ย
แซ่บอยู่เด้อ อีหลี
เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันครับ
ความพี่น้องเอ๋ย
นี่เลยครับพี่น้อง อีกดอกนึงไง
เขี่ยมันขาด
สามดอก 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 เดี๋ยวเบิ่ง สองดอกงามๆเลยครับ ดอกพอดีพอดีครับ นี่งามๆครับ เห็ดเผิ้งครับ เอามีดปาดก่อนครับผม เอามีดกรีดลงไป นี่พอดีต้มผัดเลยพี่น้อง งามครับ ต้มผัด ครับผมพี่น้อง ดอกนี้ครับ นี่ ครับผม พี่น้อง อีกดอกหนึ่งครับ นี่น่าจะเป็นเห็ดเผิ้งหวานครับผมพี่น้อง ครับผมพี่น้อง ครับ นี่ครับผมพี่น้อง เห็ดไข่เขียวครับ นี่หักเลย ครับผม โอ้ พี่น้อง เห็ดกอครับ
กอบ่นี่
แม่นแล้ว
แม่นเด้อ
พี่น้อง ดอกหนึ่ง
โอ้ย ขาดครึ่งต้องกินคุณพี่น้อง
นี่พี่น้อง ดอกหนึ่งครับ นี่ โอ้ย พี่น้อง บังต้นไม้ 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 เอ้ย พี่น้อง เอา ปาดขาเลย นำคุณยายไผ่ครับ น้องสองดอกครับ สามดอกพี่น้อง นี่แม่ดอกหนึ่งดอกน้อย นี่ น้องเห็นบ่ครับ มันแดดครับพี่น้อง
แดดมันเป็นพี่น้องเอ้ย โอ้ย
น้ำกันอีกครับผม พี่น้อง ดอกหนึ่งครับ ครับ เห็ดหน้าเขียวครับผมพี่น้อง ผมพี่น้อง เห็ดดอกหนึ่งครับ
มันขึ้นบ่ได้ มันคาใบตอง
คาใบตอง เห็ดคาใบตองก็แตกหมดครับผมพี่น้อง นี่ครับผมพี่น้อง อีกดอกหนึ่งครับ กำลังเขียว เขียวเลยแม่
นี่
บ่ได้ปาดขาอย่าง
บ่ได้ตัดขาหยากแต่มันหักครึ่ง
เบิ่งอีกครับ
นั่นแหละ
ขึ้นเขาดอกนึงครับ เฒ่าพี่น้องครับ เฒ่า
ไข่เขียวบ่
เห็นหน้าเขียว หน้าเขียว ไข่เขียว เก็บเลย ปาดเลยจ้ะ ครับผม ดอกหนึ่ง โอ้ แห้งกะแข็งอยู่พี่น้อง
แข็งปานนี้ใครตัวคนก็เห็น ดอกหนึ่ง ตัวนี้มันหม่นขี้ตมอยู่นี่
เอาเลยจ้ะ
หม่นขี้ตมเพราะว่า โอ้ย
หม่นขี้ดิน
โอ้ย
งัดเลยแม่ งัดเลย นี่ โอ้ย ได้อยู่ แต่ว่ามันแข็งเนาะ มันยังแข็งอยู่เด้
แข็งอยู่ มันบ่ถืกฝน
กันนี้ครับผม ครับผมพี่น้อง หลังเขียวอีกดอกหนึ่งสวยๆ เลยครับ นะครับ เก็บอีกนำกันนี่ครับ มาเด้อครับผมพี่น้องครับ เอฟซีครับ ทั้งฝั่งลาวฝั่งไทยครับผมพี่น้อง พี่น้องที่สู้เวียกสู้งานครับ บ่าวบอยก็ขอเป็นกำลังใจให้พี่น้องเมืองสุขุสุขคนเด้อนะครับผม มื้อนี้มาหาเห็ดครับผม เข้าดงอีกคือเก่าครับผม อีกมื้อหนึ่งครับ ได้กะพี่น้องรับชมแล้วก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ่าวบอยนี่เด้อครับ นี่พี่น้องอีกดอกหนึ่งพี่น้องผม เนาะ ดอกแบบงามเลยครับ พี่น้องครับ เห็ดผึ้งเขาครับ โอ้ ขายงามเลยพี่น้อง ขาแบบงามเลยครับ ครับผมพี่น้องดอกนี้ โอ้ ดอกนี้เฒ่าแล้วพี่น้อง เอาบ่ได้จ้อย เอาไปพร้อมกันอีกครับ โอ้ ผลนะครับ ดอกนึงพี่น้อง นี่ เอาไปได้แล้วครับ ดอกนี้ครับ ดอกนึงครับ โอ้ สองดอก โอ้ย ดอกเดียว เห็นมันแตกอยู่นี่ครับผมพี่น้อง บ่าวบอยเห็นแตกอยู่นี่ นึกว่ามันสองดอกครับ ครับ สองดอกเลยครับ นี่พี่น้อง โอ้ยตาย ส่วนกล่องเลยพี่น้อง โอ้ นี่ดอกน้อยครับ ดอกน้อยเพิ่นก็มีครับผมพี่น้อง ดอกตูมตูม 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 นี่ครับผมพี่น้อง อีกดอกหนึ่งครับ พี่น้อง โอ้ ดอกนี้สิได้บ่เนี่ยพี่น้อง โอ้ ดอกนี้เละแล้วพี่น้อง เละ เละเทะมากเลย นี่ได้สองดอกครับ นำลุ้นนำกันครับผม พี่น้องเห็ดดอกนี่ โอ้ย อ้ายก็นึกว่ามันเห็ดรังแหล่ อ้ายก็ว่ามันเห็ดรังแหล่
ดอกเดียว
โอ้ย พุ่นน่ะ ใหญ่ปะโล สองดอก อ้าย สองดอก นี่พี่น้อง เห็ดกอครับ นี่พี่น้อง เห็ดกอดอกนี้ อ้ายเอาอันนี้ออกเลยนะครับ เอาพี่ห้อยดินเก็บเอาครับ เดี๋ยวบ่าวบอยสิไปหาอีกก่อนครับผม พี่น้อง เห็ดเพาะอีกดอกนึงครับ ดอกงามเลย
โอ้
อุ้ย ขาแม่อ้าย
ดอกเอาบ่
สองดอกจ้า คุณแม่จ้า ดอกเทาๆ แต่ว่าก็จะเอาเพราะว่ามันแซ่บดี
แข็งดี
เวลาต้มแล้วมันแข็งก็เลยสิเอาครับผม
มันพุด
ป้าพี่น้อง เห็ดกอแดงครับผมพี่น้องครับ คุณนะครับ
อุ้ย ดอก
ปาดปาดที่เขาดิน เอา ไม่ต้องปาดง่ายก็นั่น
น่ะ
ปาดง่าย
พี่น้องเว้ย
เบิ่งกันนะคุณยาย
ไทยเนาะ
เห็ดไข่เขียว เห็ดหน้าเขียวหลังเขียวไปซะแล้วครับผมพี่น้อง ครับผมพี่น้องครับ ดอกนึงครับ นี่เขากำ ดอกสวยๆ นะครับผม นี่เป็นดอกคำ นี่เห็ดเข็มครับ ครับผม เห็ดดังเลยครับพี่น้อง ครับ
อันนี้ก็จับเรื่องแล้ว
ครับ เห็ดเขาครับ เห็ดเขาครับผม เขียวครับ ตรงนี้ครับ นะครับพี่น้อง
โอ้ย
เห็นไหม
มาปวดที่ปล่อย
เนี่ย
มาเดินเข้ากันต่อ มาเดิน มาเดินเข้า
เอาเนี่ยแม่เอา ดอกหนึ่ง
นี่บอก โอ้ย ใช่ บ่ถือฝนก็พอดี คันถือฝนบ่ได้กินซ้ำพี่น้องเอ้ย
งามครับ
กำลังงาม
ครับผม ดอกนี้ครับผมพี่น้อง ปาดขา โอ้ย เห็ดผึ้งเขาดอกนี้ครับ ปาด แม่ขางามๆ ฟังเสียงพี่น้อง โอ้ย เห็ดผึ้งเขากำพี่น้อง นี่ครับ ดอกนึงครับ อีกสองดอกนึงครับผม นี่พี่น้อง เห็ดผึ้งเขากำดอกงามๆ เลยครับ โอ้ย เออ เนี่ยปาดขาเนี่ย มันมีหมูมันอีกป่ะ งามๆ พี่น้อง ดอกพอดีเลยเนาะแม่
เออ พอดี
พอดีเลยครับผมพี่น้องครับ เห็ดหน้างัวพี่น้อง หน้างัวครับ นี่ครับผมพี่น้อง อีกดอกหนึ่งครับ หน้างัวน้อย แกงแซ่บๆ ครับผมพี่น้อง นี่ บัวเขียวครับ ดอกน้อยหน่อยพี่น้อง ตอนเป็นมะเขือกินหมดแล้วครับ ดอกนี้ดอกนึงพี่น้องผม เห็ดหน้าวัว คุณยาย คุณยาย คุณยายเก็บนะ
โอ้ ได้เห็ดตูม
คุณยายไปครับ
นี่บ่ นี่บ่
เออ เก็บเลยคุณยาย เห็ดนางแล ที่แม่ แม่ เก็บ เก็บ ขารถ
สินั่งลงก็บ่อยู่ จังสินอนมื้อนี้
ครับผม สรุปผลงานการหาเห็ดมื้อนี้ครับ ของบ่าวบอยนะครับ แดนดินถิ่นอีสาน แล้วก็พี่ห้อยดินถิ่นอีสานนะครับ คุณยายไพเสือมาแกล้งขาดครับ
จ้า สวัสดีจ้า
สรุปผลงานครับ เบิ่งครับผม
โอ้ย นี่ ดมยาดมก่อน
นี่กระต่า กระต่ายายไพครับ คุณนะครับ
ดอกบานแล้วก็งามอยู่ครับ
เห็ดยายไพมีแต่ดอกงามๆ พี่น้องครับ บานเราก็งามอยู่ครับผม แขนมันตันดีดีพี่น้อง
บานทั้งแข็ง
นี่กระต่าบ่าวดินครับ
งามกว่าเจ้าของแน่อยู่ค่ะมื้อนี้
นี่กระต่าพี่ห้อยดินครับผมพี่น้อง เบิ่งติ ได้แต่เห็ดกอดอกใหญ่ๆ ครับ
โอ้ย ซ่อนแท้พี่น้องเดี๋ยว
คุณ
ดอกเพิ่น
โอ้ ได้หลายอยู่ครับผมพี่ห้อยดิน คุณนะครับ
ไข่เขียว
นี่พี่น้อง กระต่าบ่าวบอยได้หน่อยนึง <laughs> คุณนะครับผม พอดีป่นครับผมพี่น้อง เห็ดไข่เขียว เห็ดหน้าเขียวครับ ข้างล่างก็มีอยู่ดอกครับผมพี่น้อง พอได้อยากได้กินครับ
กดเอาบ่ฮะ
ฝากพี่น้องติดตาม ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ่าวบอยแดนดินถิ่นอีสาน พี่ห้อยดินถิ่นอีสาน คุณยายไพเสือมาแกล้งขาดนี่เด้อ สำหรับคลิปนี้บ่าวบอยก็สิไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับผมพี่น้อง พบพ้อกันคลิปหน้า EP หน้าครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
ลืมนี่เด้อ